ลูกแม่ เจ้าเนี่ย ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมคนพวกนี้หรอก
ท่านแม่ ท่านพ่อบุญธรรมเขายังไม่ตายใช่ไหม
ใช่จ้ะ แม่หลอกพวกเขาเนี่ย คนพวกนี้เป็นคนเลวทั้งนั้นเลย พวกเขาต้องการทำร้ายพ่อบุญธรรมของเจ้า
ที่ลูกเจ้าไม่ยอมพูดนั่นก็แปลว่าเจียซุนยังไม่ตายว่าไงล่ะเตียชุยสัวบอกมาดิตายหรือยัง
ทุกท่าน ข้าส่งเอียวเกีย ขอพูดสักคำนะ เกี่ยวกับเรื่องของเจียซุ่นนั้น ไม่เพียงแต่สำนักคุณลุ้นเท่านั้น ทุกคนในยุทธภพล้วนตัวเขา แต่ว่า เรื่องมันตั้ง10 กว่าปีจะให้รวบรัดสะสางคงไม่ได้ ข้าอยากขอตัวพาศิษย์น้องของข้ากลับไปสำนักไปพบกับอาจารย์ก่อนเพื่อให้ท่านอาจารย์ได้ทำการชี้แนะอีกสักครั้งหนึ่ง หากหาบทสรุปที่ดีไม่ได้ ยุทธภพของเราคงจะเกิดเหตุการณ์ปั่นป่วนเป็นแน่ ข้าคิดว่า ท่านไซหัวจื้อ กับเพื่อนชาวยุทธทุกท่านน่ะ คงจะไม่ต้องการเห็นเหตุการณ์ที่ว่าใช่ไหม
เทียซัมฮงเป็นปรมาจารย์แห่งยุคข้าเชื่อว่าเขาคงจะไปตัดสินช่วยๆเป็นแน่ทีเดียว แต่ข้าขอบอกไว้ก่อนนะหากว่างานนี้ เกิดเป็นมวยล้มกันมาแล้วก็ข้าจะตามไปเอาเรื่องกับพวกเจ้าถึงสำนักแน่
อืม ด้วยความยินดี
พี่ใหญ่
น้องห้า
ไว้ข้าคารวะพ่อตาเสร็จแล้วข้าจะรีบออกมานะ
เจ้าเข้าไปเถอะเราจะรออยู่ข้างนอกนี่แหละนะ
ไปกันเถอะ
สู้สู้
ท่านพ่อ ท่านพ่อ
พ่อคิดถึงเจ้าเหลือเกิน คิดถึงเจ้าเหลือเกิน
ลูกอกตัญญูนะ
ไม่เป็นไรพอแล้วกลับมาก็ดีแล้ว พี่ของเจ้าส่งข่าวมาว่าเจ้าพาหลานชายมาฝากพ่อด้วยใช่ไหม
บอกกี้รีบมาทักท่านตาเร็ว
ท่านตาครับ
มานี่มา ให้ตาดูหน้าหน่อย หน้าตาใช้ได้ท่าทางฉลาดไม่เบาสกุลหึงเรามีคนสืบทอดแล้ว <laughs>
ข้าช่วยสัวขอคารวะท่านพ่อครับ
ท่านพ่อ
ชื่อเสียงของเจ้าเตียชุยสัว ข้าหึงเทียนเจียก็พอจะเคยได้ยินมาบ้าง แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ข้าก็จำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ว่า เจ้ามีดีอะไรถึงมาเป็นลูกเขยของข้าไหนพิสูจน์มา
ท่านพ่ออย่านะ พี่ช่วยสัวเป็นสามีของข้าท่านเกลียดพวกบูตึงไม่ยอมรับการแต่งงานของเราก็มาลงที่ข้าได้แต่ห้ามท่านทำอะไรพี่ช่วยสัวเด็ดขาด
สู้ๆ
เจ้ารักเขาจริงเหรอ
ลูกข้าโตจนป่านนี้แล้ว ท่านยังจะมาถามเรื่องนี้อีกเหรอ
พอเชื่อสายตาของเจ้า ว่าถ้าเจ้ากลับมาในคราวนี้เนี่ย ท่าทางจะไม่ได้อยู่กันอย่างสบายแน่ๆเลย
เรื่องนี้นะข้าได้เตรียมการเรียบร้อยแล้ว
ดีมาก เดี๋ยวช่วยสัว เจ้าต้องดูแลลูกข้าให้ดีที่สุดล่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจ้าจะต้องดูแลลูกข้าและหลานของข้า ด้วยชีวิตของเจ้า
ข้าช่วยสัวขอให้สัญญาว่า จะไม่ยอมให้ใครนะมาแตะต้องพวกเขาแม้แต่เส้นผม
ได้ยินเจ้าพูดแบบนี้ ข้าค่อยวางใจ ยกลูกสาวให้กับเจ้าหน่อย
ขอบคุณท่านพ่อครับ
จำไว้นะหากข้ารู้ว่าเจ้ารังแกลูกสาวของข้าแล้วก็ จะยกพวกไปถล่มสำนักของเจ้าแล้วลากเจ้าออกมาโบย3 วัน 3 คืนเลย
โอ้โหท่านตาดูเป็นบ้าเลย
<laughs> เด็กเอ้ยเด็กน่ารัก <laughs>
เตียช่วยสัว หึงสู้สู้
เตียช่วยซัวเป็นศิษย์คนที่5ของเตียซัมหง ส่วนหึงสู้สู้เป็นลูกสาวของประมุขพรรคเหยี่ยวฟ้า เมื่อ10 ปีก่อนพวกเขาสองคนถูกเจียซุ่นจับตัวไว้พร้อมกัน จู่ๆก็โผล่ออกมาพร้อมกับลูกชายที่ชื่อเตียบอกกี้ เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อยุทธภพ ข้าคิดว่าจะให้พวกมันเป็นหมากในการกวาดล้างเสี้ยนหนามในยุทธภพอีกทีหนึ่ง
ขอแค่ทำงานสำเร็จจะทำยังไงข้าไม่สนใจ
ข้าอยากจะขอยืมตัวท่านมารดำมารขาว
ข้าอนุญาตตามขอ
ย่อย่อย่
จ้า
ย่อ
จ้า จ้า
ย่อ
จ้า จ้า
ย่อ
จ้า
จ้า
ย่อ สู้ๆจ้ะข้ามเนินนี้ไปก็จะถึงหมูตึงแล้วล่ะ
เดี๋ยวเจ้าก็จะได้พบอาจารย์ปู่แล้วนะ
ท่านแม่ข้าจะขอให้อาจารย์ปู่สอนหมัดไทเก๊กให้ข้าด้วยละ
ท่านต้องสอนเจ้าแน่ท่านต้องเอ็นดูเจ้ามากด้วย
เอาละรีบตามมาเร็ว
เยอะเยอะเยอะ
หยุดหยุดก่อน
หยุด
หยุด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 
ฮะ
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่
พี่ใหญ่มีอะไรเหรอ
เอ๊ะท่านแม่ มีเสียงอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอก มีอะไรเหรอคะ
ก็ยังไม่รู้เลยนะ
ย่าย่าย่า ย่า ย่า
พี่ใหญ่
ใจเย็นพวกมันอาจจะไม่มาหาเราก็ได้ดูให้แน่ใจสิ
จ้าจ้าจ้า จ้า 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 จ้าจ้าจ้า
เฮ้ย
จ้า จ้า จ้าจ้า จ้า จ้าจ้า จ้า จ้า
จ้า
จ้า จ้า
จ้า
อะไรของพวกมัน
ท่านพ่อ ลูกบอกกี้ลูกบอกกี้หายไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ย่า ย่า ย่าย่า
จ้า
พี่ห้า
พี่ห้า